มาพูดถึงพระเกจิอาจารย์องค์นี้หน่อย นะเพิ่งมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกไปนะครับ นะวันที่ 9 เดือน 9 ฤกษ์มหามงคลปลุกเสกเหรียญเจริญพรรุ่นแรกหลวงพ่อเชยศิษย์สายพุทธาคมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อชื่นอธิษฐานจิตในโบสถ์หน้าพระประธานนะครับเมื่อวันที่ 9 เดือน 9 ฤกษ์มหามงคลทางวัดกระเฉทอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองได้จัดพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกสุดยอดวัตถุมงคลเหรียญเจริญพรรุ่นแรกหลวงพ่อเชยโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อเชยถาวโรเจ้าวาดวัดกระเฉทอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองจุดเทียนชัยและนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ณมณฑลพิธีโบสถ์วัดกระเฉทเบื้องหน้าพระพักตร์พระประธานปางมารวิชัยในซุ้มเรือนแก้ว สำหรับผู้ที่สนใจสั่งจองเหรียญเจริญพรรุ่นแรกหลวงพ่อเชยไว้เตรียมรับวัตถุมงคลได้ตามสถานที่สั่งจองส่วนท่านที่พลาดการสั่งจองก็ต้องบูชาต่อจากผู้อื่นที่สั่งจองไว้นะครับ ในอดีตจังหวัดระยองเนี่ยมีพระเกจิอาจารย์เลื่องชื่อรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองก็คือหลวงพ่อชื่นสุจิตโตวัดมาบคาอยู่อำเภอนิคมพัฒนาซึ่งเป็นศิษย์พุทธาคมของหลวงพ่อขาววัดทับมาและหลวงปู่หินวัดหนองสนม ศิษย์สายตรงของท่านที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันก็คือพระครูพิทักษ์ถาวรคุณหรือหลวงพ่อเชยถาวโรเจ้าอาวาสวัดกระเฉทอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อชื่น นะเขาเสกแล้วนะครับสวยนี่นะลงยานะ ลงยาแดงนะคุยพื้นด้วยสวยทีเดียวนะสวยทีเดียวนะนี่ครับนะเสกในโบสถ์ฮะนะเสกในโบสถ์ นะ หลวงพ่อจุดเทียนชัยนะครับหลวงพ่อเชยนะครับนะจุดเทียนชัย นี่แล้วก็นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเชยวัดกระเฉทนะฮะ นี่คือเหรียญอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะฮะอันนี้เนื้อทองคำฝังเพชรนะฮะแล้วจานอักขระด้านหลังเป็นหลังเรียบแต่จานอักขระนะครับนี่ด้านหน้าเนื้อทองคำเดี๋ยวนี้เขาเก็บนะครับเนื้อทองคำเนี่ยนะผมยังอยากจะแนะนำให้ชาวต่างประเทศเก็บเลยทองคำยังไงก็คือทองคำนะเก็บแล้วมีคุณค่ามีราคาแน่นอนนะท่านรู้ไหมวันเมื่อวานผมไปเจออยู่ท่านหนึ่งอ่ะเขาเก็บเนื้อทองคำ นะเขาเช่าไว้เนี่ยในราคาหลักหมื่นแต่เขาขายไปเกือบนะเกือบล้านนะ นะเกือบล้านนะครับนะหลายแสนนั้นเนี่ยเนื้อทองคำราคามีสิทธิ์จะขยับได้เยอะทีเดียวนะครับนะนี่โอ้ลงยาน้ำเงิน นะลงยาน้ำเงินเจริญพรบนลงยาน้ำเงินสวยงามมาก นะนี่ลงยาม่วงโอ้โหของเขาแจ่มทั้งนั้นเลยหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดนะ ลงยาเขียว แม่นะคุยพื้นด้วยนะคุยพื้นนะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในเรื่องลงยานะคุยพื้นกับพื้นที่แกะลงไปในบล็อกนะฮะจะมีความแตกต่างกัน เนี่ยครับ นะหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดนะครับนี่นะวัตถุมงคลที่เข้าปลุกเสกนะเสกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วรุ่นนี้เนี่ยท่านเชื่อไหมแฟนรายการผม นะมีอยู่ท่านหนึ่งจองเป็นแสนเลยรุ่นนี้ นะจองเป็นแสนเลย นะดูจากรายการนี่แหละนะจองเหรียญรุ่นนี้ครับนะเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อเชยวัดกระเฉดท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก นะ หลวงพ่อเชย หลวงพ่อเชยท่านดังใน YouTube นะท่านดังใน YouTube เพราะอาจารย์ยอดเนี่ยเอาเรื่องราวของหลวงพ่อเชยไปพูดถึง ใน YouTube คนดูเป็นนะคนดูคนฟังเป็นล้านน่ะ หลวงพ่อเชยปราบผีฮะ นะหลวงพ่อเชยปราบผีนะหลวงพ่อเชยนี่ นะวัตถุมงคลของท่านนะครับที่ผ่านมานะขนาดยังไม่เก่ามากนะ มีประสบการณ์ให้ได้พูดถึงกันนะหลานของท่านเองอ่ะใส่เหรียญของท่านไปนะขับรถไป นะไปชนรถ10 ล้อ นะ ชนเปี้ยงรถ10 ล้อนะครับปรากฏว่ารถ BM นะครับยับ นะพังยับนะคนขับลงมาเดินไม่เป็นอะไรเลยนะรถพังยับคนขับลงมาเดินเฉยนะ บอกว่านี่เป็นบารมีของหลวงพ่อเชยเพราะใส่เหรียญหลวงพ่อเชยแล้วก็มีเหรียญอยู่รุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเชยนะปีไม่ลึกด้วยนะครับปรากฏว่า มีอยู่คนหนึ่งใส่แล้วเขานอนอ่านหนังสือพิมพ์นะนอนอ่านหนังสืออยู่ปรากฏว่าโดนปองร้ายมายิงนะยิงแต่ว่า นะยิงไม่เข้าตกใจฮะนะยิงไม่นะมันไม่เข้าอะฮะ นะปรากฏว่าเขาต้องมานะมาขอบูชาพระจาก นะจากหลวงพ่อเชยไปถามหลวงพ่อเชยว่ามีอีกไหม นะจะเอาอีกทั้งหลายเหรียญหลวงพ่อเชยบอกเอาไปทำไมทั้งหลายเหรียญนะเนี่ยครับนะหลวงพ่อเชย วัดกระเฉดไม่ธรรมดานะครับผมว่าอย่างนี้เก็บได้แล้วหลวงพ่อเชยยังไม่ใช่พระกระแสนะยังไม่ใช่เกจิกระแสนะยังไม่มีการขออนุญาตจัดสร้างกันเยอะแยะมากมายวัตถุมงคลของท่านยังเล่นได้อยู่ราคายังจับต้องได้ไปลองเก็บดูหน่อยฮะนะไปลองเก็บดูหน่อยสายระยองตอนนี้นะครับคึกคักหมด เกจิระยองคึกคักหมดเลยตอนนี้นะมากันหลายรูปนะหนึ่งก็คือผมบอกให้ท่านฟังแล้วนะครับว่า เกจิแถบภาคตะวันออกเนี่ยขึ้นง่ายหน่อยที่ขึ้นง่ายเพราะอะไรฮะท่านมีสายของท่านอยู่แล้ว ท่านมีเกจิอาจารย์ที่สืบทอดสามารถจะเชื่อมโยงกันได้ในพื้นที่แล้วท่านบางหลายท่านก็เคยอาจารย์ก็เคยเสกร่วมกันท่านก็เคยเสกร่วมกันแล้วพื้นที่ของ นะภาคตะวันออกโดยเฉพาะระยองเนี่ยนะครับ นะเกจิส่วนใหญ่เนี่ย นะท่านมีวิชา ท่านมีวิชาของท่านอยู่แล้วแล้วการทำประชาสัมพันธ์ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขามีการทำประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วในจังหวัดนะฮะ ในจังหวัดแล้วจังหวัดใกล้เคียง พื้นที่มีกำลังซื้อ คนพื้นที่ศรัทธาพระเกจิ ทำให้วัตถุมงคลเนี่ยลื่นไหล นะมีคนสั่งจองแล้วบูชาออกวัตถุมงคลมาไม่เหงาครับไม่เหงาเปิดจองมาเนี่ยยังไงมียอดอยู่แล้วเกจิของระยองเนี่ย ไม่ว่าจะองค์ไหนนะครับส่วนว่าจะทะลุเป้าไม่ทะลุเป้าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถามว่ามียอดไหมมียอดอยู่แล้วครับ นะมียอดอยู่แล้วเพราะว่าเกจิระยองเนี่ย นะนักสะสม ชื่นชอบ เกจิเก่าๆเขาทำไว้ดี นะโดยเฉพาะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่โอ้โหนะพอบอกว่าบ้านค่ายระยองทำวัตถุมงคลออกมาคนแห่บูชากันน่าดูเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวนี้เขาก็เก็บลักษณะแบบนี้นั้นผมบอกว่านะของหลวงพ่อเชยวัด กระเฉด สายหลวงพ่อชื่นเนี่ยเก็บได้ฮะลองเก็บดูนะดูสิท่านเป็นนะท่านเป็นญาติแล้วเป็นญาติเป็นผู้สืบทอดพุทธาคมชื่อยังคล้ายกันเลยเห็นไหม หลวงพ่อชื่น หลวงพ่อเชยนะครับเนี่ยฮะแล้วนะการไหล ของวิชามาสู่ท่านเนี่ยนะมาแบบเต็มเปี่ยมเพราะว่าท่านเป็นสายตรง นะอย่างนี้นะวัตถุมงคลเชื่อเถอะเก็บแล้วมีโอกาสมีอนาคตนะลองไปเก็บกันนะครับของหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดฮะ